หากคุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับค่าทางด่วนที่สูงถึงที่ขึ้น และอยากหาวิธีลดต้นทุนการเดินทางข่าวดีมาถึงแล้ว กทพกำลังจะเปลี่ยนเกมการเดินทางของคุณอย่างสิ้นเชิง โดยการเสนอ Promotion ลดค่าทางด่วนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ใช้บัตร Easy Pass แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องการดึงดูดคุณให้ใช้บัตรนี้ และนี่คือส่วนที่น่าสนามคึกที่สุด Promotion นี้จะเป็นวันพิเศษเพียงวันเดียว แต่วันไหนคะ ยังเป็นความลับที่กำลังรอคำตอบกทพกำลังวางแผนอย่างร้อนแรงเพื่อเพิ่มสัดส่วนผู้ใช้บัตร Easy Pass จาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สอง ปี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พวกเขามีเหตุผลที่ชัดเจนการใช้บัตร Easy Pass ไม่เพียงแต่ช่วยลดเวลาการรอคิวหน้าด่าน แต่ยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวของการจราจรอีกด้วย และนี่คือส่วนที่น่าสนามคึก การลงทุนขยายช่อง Easy Pass แทนช่องเงินสด ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางด่วนอย่างมีประสิทธิภาพ แต่คุณคิดว่า Promotion ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเพียงพอหรือไม่ กทพเคยลองลด ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ผลลัพธ์ไม่น่าพอใจ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องหา Promotion ใหม่ที่น่าดึงดูดมากขึ้น และนี่คือคำถามสำคัญ คุณคิดว่า Promotion ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะสามารถดึงดูดคุณให้ใช้บัตร Easy Pass หรือไม่ ยาน มือเมื่อยังมีสิทธิพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นสะสมแต้มแลกส่วนลด และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านแอปพลิเคชัน Safety Portal ซึ่งถูกพัฒนาให้ใช้ง่ายขึ้น และสุดท้ายนี่คือคำถามที่น่าสนามคึกที่สุด คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการเดินทางของคุณเพื่อรับสิทธิพิเศษเหล่านี้หรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแสดงความคิดเห็นล่างๆนี้